เดี๋ยววันนี้เรามาแปรงฟันกันนะลูก พะโล้ไม่ได้แปรงฟันหลายวันแล้วเนาะ แปรงฟันกันก่อนเนอะ เดี๋ยวมาม่าแปรงฟันให้โหลโลก่อนนะลูกเนาะ เป็นยาสีฟันสำหรับหมาโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันเหมือนกันนะคะ โอ้ย มาให้มาม่าแปรงฟันให้ก่อน แปรงฟันก่อนลูก แปรงฟันก่อน ให้มาดูหน่อย ฝั่งนี้ด้วย นี่ไง ของโลโล ยังไม่เสร็จมาให้มาม่าแปรงให้ก่อน มานี่ก่อน โลก็กินยาสีฟันหมดเลยลูก แปรงฟันก่อนเนาะ ไหนให้มาม่าดูหน่อย เนาะแปรงฟันก่อนนะลูกเนาะ อ่าจะได้สะอาดสะอาดมาให้มาม่าดูก่อนเร็วๆ ให้มาม่าดูก่อนเร็วๆ
ขอดูหน่อยเร็ว
พอยัง
แปรงฟันเสร็จแล้วนะ ขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันของพะโล้หน่อยสิ เร็ว ให้มาม่าดูหน่อยได้ไหม แปรงฟันเสร็จแล้วอ่ะ ดูสินะ ยาสีฟันเต็มเลย ยาสีฟันเต็มเลยน่ะ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ให้มาม่าดูหน่อยได้ไหมครับ เนี่ยไหมฟันนี่ไหม นี่ไหม โอ้ย <laughs> เสร็จแล้วเนาะ